สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรจะมาลงสรุปเลขงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูงวดที่ผ่านมาก่อนนะคะ งวดที่ผ่านมา บนออก เก้าสี่หนึ่ง สามเก้าห้า ล่างออก สี่สาม ค่ะ ดับบนทุกหลักวรรณพรให้ไว้ที่ศูนย์กับหนึ่งนะคะ หวยออก สามเก้าห้า บนค่ะ ศูนย์กับหนึ่ง เลขดับก็ยังเดินดีอยู่นะคะ ดับคู่บน สองสาม ผ่านค่ะ สองหก ผ่าน สองเจ็ด ผ่าน สามหก ผ่าน สี่เก้า ผ่านค่ะ เด่นบนให้ไว้ที่ ห้ากับแปด ค่ะ หวยออก สามเก้าห้า ค่ะ รอง สี่เจ็ด นะคะ ดับล่างทุกหลักนะคะ ได้ที่เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งก็ไม่มานะคะ หวยออกล่าง สี่สาม ค่ะ ดับคู่ล่าง ศูนย์เก้า ผ่านค่ะ หนึ่งแปด ผ่านค่ะ แปดสี่ ผ่านค่ะ สองสี่ ผ่านค่ะ สองเจ็ด ผ่านค่ะ สามหก ผ่านค่ะ สี่ห้า ผ่านค่ะ หกสี่ ค่ะ เลขวิ่งให้ไว้ที่ ห้า กับ แปด นะคะ เข้าที่เลขห้าค่ะ วิ่งบนนะคะ ให้ไว้ที่ ห้า กับ แปด ค่ะ เข้าที่เลขห้าค่ะเพื่อนๆ เรามาชมงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งวดนี้ดับบนทุกหลักได้ที่เลขหกค่ะ ดับคู่บน ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดสาม เก้าสาม ค่ะ เด่นบนได้ที่เลขสองกับเลขห้าค่ะ รองได้ที่แปดกับสี่ค่ะ ดับล่างทุกหลักได้ที่เลขหนึ่งค่ะ ดับคู่ล่าง ศูนย์เจ็ด สองห้า สามสอง สามสี่ แปดเก้า ค่ะ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ